สิบ สิ่งที่ดึงดูดเพศตรงข้าม หนึ่ง บุคลิกภาพ มาเริ่มกันในหัวข้อที่น่าจะสังเกตได้ง่ายเป็นอันดับต้นๆ บุคลิกภาพคือลักษณะเฉพาะของแต่ละบุคคลในด้านต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น การเดิน การพูดจา นั่งสมาธิ ดำน้ำ ทำอาหาร นวดสปา ปลูกป่า ดำนา รวมไปถึงกิริยาท่าทางที่แสดงออกในสถานการณ์ต่างๆ ที่ว่ามาทั้งหมดนี้คือสิ่งที่สามารถมองเห็นได้จากภายนอก ซึ่งก็แน่นอนว่าการมีบุคลิกภาพที่ดี ย่อมดึงดูดเพศตรงข้ามได้เป็นแน่แท้ สอง นิสัย ไม่น่าเชื่อว่าคำคำนี้มันสามารถกลายเป็นคำด่าได้ด้วย นิสัยคืออะไร นิยามกันแบบง่ายๆ นิสัยก็คือสิ่งที่เราทุกคนปฏิบัติกันอยู่ทุกวันจนเคยชิน เหมือนกับคำพูดที่ว่าทำจนเป็นนิสัย ซึ่งต้องใช้เวลาศึกษากันสักระยะหนึ่งถึงจะรู้ว่าแต่ละคนนิสัยเป็นยังไง และแน่นอนว่าถ้าคุณนิสัยดี มันก็สามารถดึงดูดเพศตรงข้ามได้อย่างแน่นอน สาม ทัศนคติ หัวข้อนี้ผมกล้าพูดเลยว่ามันคือสิ่งสำคัญอันดับต้นๆของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้ ทัศนคติโดยภาพรวมหมายถึงความรู้ ความเข้าใจ มุมมองความรู้สึกของคนที่มีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นผลมาจากประสบการณ์หรือสิ่งแวดล้อมที่หล่อหลอมให้คนคนนั้นมีทัศนคติแบบนั้น ซึ่งมันคือสิ่งที่ไม่สามารถรับรู้ได้โดยการมองเห็นเพียงอย่างเดียว แต่เชื่อเถอะ ทัศนคติเนี่ยแหละ คือหนึ่งในตัวกำหนดเลยว่าคนคนหนึ่งจะเป็นคนยังไง แล้วมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ใช้เวลาสังเกตนานเป็นอันดับต้นๆของทั้งสิบข้อนี่แหละครับ บางคู่อยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปี เพิ่งจะมารู้ว่าอีกฝ่ายมีทัศนคติแบบนี้ต่อสิ่งนั้นตอนที่คุยกันเรื่องนั้นก็มีนะ และบางเรื่องนี่คือมีผลต่อความรู้สึกชนิดที่ว่าถ้าไม่หาทางออกร่วมกัน ก็คือต้องเลิกกันเลยก็มี ผมถึงกล้าพูดว่ามันสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลย ชิบหายกันมาหลายคู่แล้วครับกับทัศนคติที่ไม่ตรงกันเนี่ย สี่ วุฒิภาวะ เอาละว่านี่เรามาถึงหัวข้อวัดใจกันแล้วเหรอ วุฒิภาวะ กล่าวง่ายๆว่ามันคือคุณสมบัติที่สำคัญต่อการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นแบบสุดๆ เพราะมันคือความสามารถในการยับยั้งชั่งใจหรือควบคุมอารมณ์ความต้องการของตนเอง ที่สำคัญคือมันสามารถบอกถึงความรับผิดชอบและภาวะผู้นำในตัวคุณได้อีกด้วย โดยเฉพาะไอ้ความรับผิดชอบเนี่ยโคตรสำคัญเลย เพราะมันสังเกตได้ง่าย สังเกตได้ด้วยตาเปล่า และมันบอกอะไรได้หลายอย่างมาก เอ๊ะ เดี๋ยว ทำไมไปไปมาๆมันมีแต่อะไรที่มองไม่เห็นในแว็บแรกทั้งนั้นเลยวะ จะดึงดูดเพศตรงข้ามไม่ใช่เหรอครับ มันควรจะต้องปิ๊งตั้งแต่แว็บแรกหรืออย่างช้าที่สุดก็คือครั้งแรกที่ได้เจอกันแล้วไหม งั้นข้อต่อไปขอวนกลับมาหาสิ่งที่รับรู้ได้ตั้งแต่แรกพบหน่อยละกัน ห้า ความรัก เข้าใจไหมครับ รักแรกพบ
รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร
ห้า รูปร่าง แน่นอนครับ รูปร่างดี แต่งตัวดีๆ คุณก็จะดูดีและมีชัยไปแล้วเกือบครึ่ง อย่าลืมใส่ความแรสเข้าไปด้วยล่ะ เผื่อเพศตรงข้ามเขาชอบความเซ็กซี่ หก หน้าตา ถ้าคุณหน้าตาดี โลกใบนี้จะใจดีกับคุณ เจ็ด หน้าตา แปด หน้าตา เก้าถึงเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หน้าตา สิบ และอื่นๆ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล ให้มันได้อย่างงี้สิ